อุ้ยดูสิน่ากินมากเนาะเออดู
น่ากินเนาะ น้อง
พี่เลี้ยงน้องโจเลี้ยงส่งท้ายเลี้ยงส่งท้ายน้อง
อุ้ย โอ้ ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลน้องโจถึงไหนแล้วเอ่ย ฮัลโหลฮัลโหล ถึงสถานีไหนแล้วนะ ถึงสถานีไหน น้องโจ อุ้ยอุ้ยสวยวันนี้
โอ้วันนี้สบายสบาย
โอ้ยวันนี้ดูน้องเปรี้ยวมากไม่ต้องไม่ต้องออกตรงนู้นออกเลยนี้เลย เออมากราฟแบบนี้อุ้ยวันนี้ดูเปรี้ยวเยี่ยวลาดมาก
อันนี้ซื้อว่า
เอออ่ะเข้ากล้องเร็วเข้ากล้อง วันนี้ดูน้องโจบอกว่าแต่งชุดมาเป็นสาวเกาหลีมาก
สบายมากสบายมาก
ดูพี่ดิเรียบร้อยมากดู ดูพี่เรียบร้อยแต่น้องบอกวันนี้เกาหลี
ไม่เราก็คิดว่าอากาศมันจะร้อนเนี่ยเพราะว่าตอนเช้าตอนก่อนแต่งตัวเอามือออกนอก เอามือออกนอกหน้าต่างแล้ว
เป็น girl group มากวันนี้น้อง
แล้ว
girl group ค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะดู
ดูแบบ
เอาเร็ว nobody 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 know me
เพลงเก่ามากนี่คือตั้งแต่น้องอยู่อเมริกาไอ้ตั้งแต่ที่อเมริกาเลยนะเพลงเนี้ย
ไม่ เพลงอะไรอะ nobody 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 know me เพลงใหม่
Nobody Nobody Body แล้วบอก
nobody know me
เดี๋ยวนี้มันต้องเป็นนั่นแล้วอะไรนะ How you like that นี่ไอ้นั่นไงแบ็คพิงอ่ะ
อ๋อพี่ไม่รู้พี่ไม่รู้จักพี่รู้แต่สุนทราภรณ์
อุ้ยเดี๋ยวผีอีกแล้วนะผมผมเนี่ยผีอีกแล้วนะผมตกขนาดเนี้ย
เอาเร็วโออารีดังก่อนยังเคยชื่นบ้าน รู้จักแต่เพลงเนี้ยเพลงเกาหลีอื่นไม่รู้จัก
มีร้านที่มีร้านไหนแนะนำไหมคะ
มีปะเดินปะ ดูนี่โซพาซ่านะจ๊ะมีความ
เอออุ้ยจะไม่รู้เลยอ่ะว่ามันมีอย่างนี้
แล้วมันอยู่ใกล้น้องมากแล้วน้องแล้วน้องอยู่บอกว่าเท่านั่นแหละเออเออใกล้มาก
โอ้ ถามน้องน้องเคยสนใจอะไรไหมล่ะแต่กะเนี่ยตะค่าตรงค่าตั๋วยังไม่ได้จ่ายเลยมาส่ง
เท่าไหร่ค่าตั๋วกลับไทย
ส่ง หกแปดเจ็ดแต่แพงอ่ะ
แพงมากทำไม
แพงมากเดี๋ยวน้องต้องไป
สายการบินไทยไหม ทำไมเขาคิดแพงขนาดนั้นน่ะ
ไม่รู้ว่าคงรวมค่าแบบพวกกักตัวอะไรด้วยอะพี่
หรอเขาคงบวกมาแล้วแหละพี่ว่า
ใช่เดี๋ยวต้องรีบไป
เอาเราข้ามฝั่งจ้าข้ามฝั่งไปดูฝั่งอุ้ยห้างนี้เจ๊งแล้วหรอ ทูดาวิลเลียมส์เนี่ยเจ๊งไปแล้วรู้สึกว่าห้าง
ทำไมที่นี่เขาถึงใช้คำว่า to let อะพี่
อ๋อให้เช่าไงทูเลต
อ๋ออ๋อเหรอ to let แปลว่าให้เช่าอะเหรอผมไม่รู้
เอ อเขาเปิดให้เช่าไงติดต่อไปสิเปิดซ่อง
อ๋อไม่ to let จริงๆมันคือ
ของโจ ปกติพี่ร้านประจำพี่กินหมดแล้วร้านประจำมันจะอยู่ข้างหน้าอุ้ยบัฟเฟ่ก็นี่
เออ คุณน่ากินเนาะ
น่ากิน
นี่คืออ๋อเป็นบุฟเฟ่ต์เลยเหรอ
บัฟเฟ่มา
คนเท่าไหร่อ่ะ
เออ เดี๋ยวลองดูสิเป็นบัฟเฟ่เหรอไม่ใช่
อ้าวแล้วบุฟเฟ่ต์นี่ไง Korean buffet dine in อ๋อเป็น set meal เฉยๆพี่ใช่ป่ะ
เออแล้วไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปดูข้างหน้า
ใช่ป่ะ เอ้ยแล้วทำไมมันมีเป็นลายบุฟเฟ่ต์อ่ะ
เออไปดูข้างหน้าก่อนปกติอ่ะพี่จะไปกินร้านนู้นกันกับวารันมันจะอยู่ข้างหน้าตรงหัวตรงทางถนน
ค่ะ ที่อยู่ตรงนี้นานไหม
อุ๊ยตั้งแต่สมัยเรียนคิงสตันน่ะ
อ้าวเหรอ
พี่ย้ายทั้งหมดสามที่แต่ว่าที่เนี่ยคือบ้านบ้านบ้านสุดท้ายที่ผัวบอกเลิก
อ้าวจริงเหรอ
<laughs> ที่นี่เลย
อ๋อ
New Malden จ้า ย่านเนี่ยไม่น่ากลัวน้องโจงเพราะว่ามีแต่คนเกาหลี
เหรอ อ๋อ
แล้วเขาจะดึกๆก็จะมีแบบว่า Korean คาราโอเกะด้วยแหละ
อ๋อจริงเหรอ
โอ้แบบ feel แบบว่าไทยๆเอามานี่ชุดชุดเอามานี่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 เลือกเอาเลยลูก <laughs> โอ้ยตุ๊กตานี่เจ้าสาวน่ารักมากนี่เหมาะกับธีมน้องเลยนี่ นี่ วิมานสีชมพู ฉันปลื้มเลยดีเพราะมีเธอคู
นี่ตั้งแต่อยู่อยู่อังกฤษมาไม่เคยใส่ขาสั้นออกมาได้เลยนะเนี่ย
่ ไม่ก็บอกแล้วไงวันนี้น้องจะมาดูชุดแต่งงานน้องก็เลยแบบขอหน่อยเถอะ
คือแบบคือแบบปกติต้องขายาวตลอดเวลายิ่งหนายิ่งดีโอเพราะมันหนาวอ่ะ
ใช่ไหม มันก็จะเล็กๆแบบเนี้ยน้องโจมก็ไม่ได้ใหญ่หรอกมันเป็นเมืองเล็กๆแต่แบบว่าเออคนเกาหลีอยู่กันเยอะ
ไม่ก็มาเปิดหูเปิดตาก็คุ้มแล้วไหม
แล้วกิมจิที่ทำขายกันในอังกฤษอะนะทำที่นี่นะ
อ๋อเหรอ
เอ อมีโรงงานอยู่ที่นี
อื่ ม
แล้วคนไอเนี้ยน้องโจคน เกาหลีที่มาจาก North Korean เยอะนะที่เนี่ย
อืม
อืม เพราะสมัยก่อนพี่มีเพื่อนเขาเกาหลีเยอะไงคิงสตันอย่างเนี้ยเด็กเกาหลีจะเยอะ เพราะว่ามันจะมีศิลปินที่ดังของเกาหลีอะจบจากคิงสตันแล้วแล้วพวกเด็กเกาหลีก็แห่กันมาเรียนศิลปะกันที่คิงสตัน
อ๋อ
ประมาณนั้นก็เหมือนกับเซเลบไทยจบจาก จบจากไหนคนไทยก็แห่ตามเซเลบอะไรแบบเนี้ยถ้ามีตังค์อะนะ โอเคร้านมันจะอยู่ด้านหน้ามันจะเป็นร้านครอบครัว family ซึ่งพี่เคยมากินบ่อย
อืม
ส่วนชุดแต่งงานเนี่ยมันจะอยู่ตามร้าน charity shop มันจะเป็นร้านพวกเนี้ยน้องโจ
อ่าเข้าใจโอ้น่ารักอ่ะเจอก็เจอไม่เจอไม่เป็นไรน้องไม่ซีเรียส
เออเราจะเจอไหมชุดแต่งงาน
มันจะหมดแล้วเนี่ยนี่คือเงินจะหมดแล้วนะ
อ๋อเดี๋ยวพาน้องไปขาย
คือเจอจ่ายค่ากลับบ้านโอ้โหตกใจมากเลยว่ะ
โอ้ยมันปิดว่ามันปิดดูนี่
เจอจ่ายค่า
เดี๋ยวก็กลับไปหาใหม่แหมประสบการณ์หาไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงไงหมายถึงว่าจะได้แบบว่า
เจ๊งไปแล้วอะดูดิ
เมื่อเช้าแม่ยังถามเลยแบบเงินพอใช้ไหมจะให้โอนไหมแล้วบอกอ๋อเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนมันยังมีอยู่
เอารองเท้า เราจะได้เอาน้องไปสิงตามซ่อง <laughs> พูดเล่นนะคะ
โอ้ยขำอ่ะ
พูดเล่นนะคะ
คือก่อนกลับต้องทำทุกอย่างจริงๆใช่ไหมเร็วเนาะวันจันทร์แล้วว่าพี่รู้ไม่เลย
เร็วเนาะ โอ้รู้สึกไงบอกตามตรงความรู้สึกที่จะได้กลับไทย
ก็ใจหนึ่งก็ใจก็ใจหนึ่งก็เออมันเร็วเนาะก็ใจหายอีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าเออมันก็คิดถึงคนที่ไทยละ
อีกใจหนึ่งก็ใจคว่ำ ใจหายเราก็ต้องมีใจคว่ำด้วย
อีกใจหนึ่งก็เออคิดถึงคนไทยละอะไรอย่างเงี้ยคนที่ไทยละ
คิดคิดถึงผู้มา
คิดถึงสิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อยู่ต้องมากันตั้งแบบว่า
ระหว่างพ่อกับผู้คิดถึงใครมากกว่ากันบอกตามตรง
อุ้ย
<laughs> น้องตอบไม่ได้เป็นคำถามนางงามที่ยากมาก
ก็คิดถึงก็คิดถึงเท่ากันทั้งสองคนค่ะ
โอ้ยแสดงว่าน้องไม่ใช่โลกสวย ถ้าโลกสวยเขาบอกหนูคิดถึงพ่อมากค่ะ แต่จริงๆแล้วใจก็คิดถึงผู้
พวกนี้คือตอแหลค่ะ
นางงามตอแหลค่ะ
จริงจริงค่ะ
อันนี้เป็นนางงามใส
จริงค่ะใครที่บอกว่าเข้าประกวดแล้วไม่คาดหวังอะค่ะไม่จริงค่ะทุกคนคาดหวังหมด
เฮ้อุ้ยร้านเกาหลีมันไม่ได้ร่วมไงอ๋อเหรอ
นี่ไง eat out นี่ไงเอาไหม
นี่ไงนี่ไง ใช่ไหม
เออนี่ไง eat out อะป้า
เออเนี่ยแหละปาเดี๋ยวเราเข้าไปทานข้างในนี้กัน ร้านนี้ค่ะที่พี่เคยมาประจำอ่ะดูเมนู
อ๋อเหรอร้านนี้เลยเหรอ
เออ ใช่ร้านนี้แหละ
อุ้ยน่ากินอ่ะ
น่ากินเยอะแยะตะแปะของโลกเลยเข้าไปซื้อกันเร็วป่ะ
ไปไปไป กินสิ
อ่ะไปนั่ง
นั่งค่ะ
อ๋อเขาต้องเขียนด้วยเหรอ
เออเพราะอย่างว่าเขาไม่ได้ลงทะเบียนไงพี่ถ้าแบบว่า
อ๋อเขาจะได้รู้ว่าเราถ้าเกิดว่าติดโคขึ้นมาอะไรอย่างเนี้ย
ใช่ ก็โดนรวบ
เขาก็จะ โดนรวบน้องไม่ต้องกลับค่ะ
ของพี่ด้วย
เอามีแอลกอฮอล์ด้วยเหรอ
ว่าจริงๆนะพี่
อุ๊ยดูมีความเป็นเกาหลีมากน้องโจเร็ว
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
เกาหลีให้ได้มากที่สุด Nobody know me nobody know me พี่รู้พี่จะกินอะไร พี่อยากกินเนี่ย ที่มันเป็นข้าวมา
อ๋อไอ
เป็นเผ็ดเผ็ดเป็นเออ
เออเออไอคุกป้าไอที่มันเป็นหม้อไฟป้า
chili pork chili pork เออไอหม้อไฟก็อร่อย
แม่เราจะสั่งมาแบ่งกันมาพี่ สั่งมาแล้วแชร์กันมาหรือว่ายังไง
หรอ
ไม่หรือว่ายังไงหรือว่าจานเดียวไปเลย
จานเดี่ยวไปเลยไหม
ได้ได้
ง่ายดี แล้วเราก็สั่งอะไรเพิ่มมาวางแล้วก็แชร์
ได้ได้ได้
พี่จะเอาหมูเผ็ด หมูเผ็ดอร่อยน้องโจ
หรอ
โอ้หมูเผ็ดเกาหลีอร่อยมาก อุ้ยกิมจิ fried rice ก็อร่อย
เฮ้ยจะสั่งซ้ำเดี๋ยวก็เดี๋ยวแบ่งกับพี่แล้วกันเนาะขอชิมชิมหน่อย
ได้ได้ได้
อะไรอร่อยกับพี่แนะนำ
อีข้าวผัดกิมจิก็อร่อย
หรอเออก็กิมจิอะน้องชอบอยากกินซุปกิมจิเลยว่ะ
อ๋อกิมกิมจิอ่ะเดี๋ยวมันเอามาให้มันตั้งโต๊ะ
อ๋อเหรอ
มันเป็นเครื่องเคียงของมันอยู่แล้ว
อ๋อ เอออย่างนั้นน้องเอาอันนี้ดีกว่า
เออ
เอา hot stone ดีกว่า hot stone bowl
เออ hot stone รสสุด
เฮ้ยน่ากินน่ะ
เนาะมีแต่แบบว่าเลิศเลิศ
น้องชอบอันนี้ของเขามากเลยป่ะไอ้ glass noodle อ่ะ ที่มันเป็นผัด
อ๋อ glass noodle ไอ้วุ้นเส้นของเกาหลีใช่ไหม
อร่อยเนาะ เออแต่ว่ามันเขาที่นี่เขาทำ spicy ป่ะที่นู่นอ่ะ spicy อร่อยอร่อย มันน่ากินมากเลยอ่ะ
อันนี้คือเขาเกาหลีจริงๆอ่ะเห็นป่ะเป็นธุรกิจครอบครัวเพราะว่าพี่มาพี่ไปหมดทุกร้านแล้วเนี่ยเพราะพี่ไม่อืมก็เลยรู้ว่าเออร้านไหนอร่อยร้านไหนอะไรยังไง
อืม เออ
น้องจะเอาอะไรนะของพี่
โจเอาเอา hot stone นะพี่
โอเค ของพี่จะเป็น chili pork with rice เราเลือกมาแชร์กันอีกไหมคะ
hot bowl ใช่ป่ะ
อะไรบ้าง
ค่ะ เอาอะไรดีอ่ะ
ที่มันเป็น starter ไหมมาแชร์
ได้ได้
อุ๊ย น้องโจชอบกินนี่ไหม
อะไร
เอ่อเต้าหู้
ได้แชร์ได้
โอเค fried tofu เนาะ
ได้หมด อยากกิน glass noodle ได้ไหมอ๋อกิมจิเนี่ยต่อมันเผ็ดนะ
กิมจิ แพนเค้กมาไหนอันไหนอะ ได้ ไม่รู้ว่า
เฮ้ย กิมจิแพนเค้กเออเอามาพี่
เออ กิมจิแพนเค้กอะอร่อย อันนี้เอาเอาเป็นกิมจิแพนเค้กมาแล้วก็เอา
เออ ค่ะ ได้
glass noodle มา
ดีไหม
เออ ก็ดี
หรือว่าจะเป็นไก่ทอดเขาอะเขามีไก่
มีเหรอนะ เอาไก่ทอดก็ได้
ไม่น่าจะนี่ไงอะไรนะ butter chicken in hot sauce นะ
เออ ก็ได้อันนั้นอร่อยกว่ามา
ดีไหม น่าจะ
ก็ได้
ดีไหมคะ
ดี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 งาม ถ้างั้นเอาเป็นกิมเอ่อกิมจิแพนเค้กแล้วก็ไก่
ค่ะ ค่ะ
ไก่ทอดแล้วก็
อืม
เอ่อ spicy pork แล้วก็นี่ค่ะ
แล้วก็ ข้าวได้
อันนี้เขามีกิมจิให้เรานะคะ เป็น starter ค่ะ จิท่านผู้ชมค่ะ
เอออร่อยอ่ะอร่อย
เห็นไหมพี่บอกแล้วว่าที่เนี่ยเขาทำเองนะคะ มันหวานนะจ๊ะ น่ากินมากท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราจะชิมกิมจิดูนะคะ ซึ่ง อันเนี้ยเขาให้เคียงฟรีนะ
อืม
อืม
น้องใช้ตะเกียบอันนี้ไม่ถนัดเลยอ่ะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อย อ๋อไอ้เครื่องเคียงนี่เติมได้ตลอดเลยเหรอ
พี่ว่าไม่แน่ใจว่าเติมได้ มันไม่ได้เติมได้ตลอด แต่ก็คือ ก็คือชุดนี้
อร่อยอ่ะ
เออ อันนี้อร่อย
เพราะปกติเห็นไปเกาหลีที่ไหนก็ นางจะเติมให้นะ คือสมัยก่อนตอนตอนสมัยนู้น
ดูสิคะท่านผู้ชมค่ะแน่นมาก
อืมอร่อยอ่ะอืมอร่อยอ่ะ
อร่อยไหมอร่อยไหม ลองน้ำจิ้มเขายัง
ลองแล้ว อร่อยเหมือนน้ำจิ้มแจ่วเลยอ่ะ
หรอ
อืมอร่อยอ่ะ
แล้วสมัยก่อนเพื่อนเกาหลีเยอะมาก
น้ำกิมจินางอร่อยอ่ะ
เขาทำเองนะจ้า
อืมอร่อยอ่ะ
ดูสิคะกิมจิ อืม อืม อร่อย สมัยก่อนพี่เคยเข้าเช่าบ้านคนเกาหลีอยู่อะนะ แล้วเขาเอากิมจิให้ตลอด
อืม
มีซิดลีไม่มีผัว ไม่มีลูกไม่มีผัว นางก็ใจดีเลยแบบเนี้ยด้วยความที่แบบว่า เออ
คนเอเชียด้วยกันนะเนาะ
คน Asian แล้วความที่เราคุยเก่งไงเราก็เลยแบบว่าสร้างเพื่อน
เออแต่พี่เป็นคนพี่เป็นคนเข้าหาผู้ใหญ่เก่งปะโจอะโจไม่เก่งเลยโจไม่มีเลยเรื่องพวกนี้อะ
หรอ เราก็เลยสร้างเพื่อนนางก็เลยกิมจิให้พี่กินแบบกินฟรีตลอดแล้วอร่อยมาก
อืม
คือนางทำเอง นางมีร้านอาหารเองไง
พี่เป็นคนเข้าหาคนเป็นไงโจไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่เป็นเพราะพี่เป็นคนคุยเก่งได้ปะ
เออแต่พี่รู้จักวิธีการแบบโจไม่ได้เลยอะโจไม่เป็นเลยอ่ะ
การที่เราเป็นคนคุยเก่งมันก็แบบเอออะไรง่ายขึ้นจริงปะ ก็น้องโจก็เข้ากับคนง่ายนะ
ไม่โจอะเข้าได้แต่ว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่อะโจจะไม่ค่อยแบบ ก็อย่างว่าพี่แชมป์อย่างเงี้ย คุยอะคุยได้นะแต่ก็ไม่ค่อยแบบ
ไม่รู้จะคุยกันเรื่องอะไรครับ
เออ โอ้ยน่ากินน่ะ
อุ้ยน่ากินมากมาแล้วเพื่อนๆ อันนี้เป็นไก่ ของเกาหลีนะจ๊ะดูนี่หน้าตา
โอ้ยน่ากินอ่ะ
โอ้ดูหน้ามาแล้วโอ้
ว้าว
my god แม่เจ้าไอ้ข้าวผัดกิมจิ
เราเดี๋ยว
อ่ะมา
อันนี้ของ
เราก็แบ่งกันก็ได้น้องโจ
ค่ะไม่ไม่เดี๋ยวจะได้เหยียบเข้าไปนี่หน่อยนะ
เออ นี่เรา
โอ้ยโทษค่ะ
นี่นะคะหลายอย่างมากมากมายหลายหลากดูสิร้อนๆฮอตฮอต
อุ้ยร้อน
ระวังนะลูกร้อนมาก
น้องชอบซอสอีนี่นางมากเลยอ่ะ
ซอสเอ่อซอสเผ็ดของมันมันมีขายนะน้องซื้อกลับไทยสิ
อืม เมืองไทยก็มีแถวนี้
เออ แต่ซอสนะอร่อยจริงๆ
อืม แล้วข้างล่างมันจะไม่ไหม้หน่อยอะเนาะ
เออไม่ติดขอบติดหิน
อืมอร่อยอร่อย
คุณผู้ชมแน่นมากทานกันสองคนนะจ๊ะ
อร่อย
ดูสิ อันนี้เป็นกิมจิเอ่อผัดกิมข้าวผัดกิมจิ แล้วน้องก็คลุกกับข้าวใช่ไหมมันเป็นข้าวใช่ไหมแล้วก็ผัก
ใช่ของใหม่ ใช่ Excuse me, could I have a new one? แต่โจก็รู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับโจอะจริงๆนะพี่
อืม
เอีย เลือดข้นคนจาง
เออ
หูน้องโคตรอินเลยอะ
ดูดิโอ้ย อุ้ยดูสิน่ากินมากเนาะเออดู
น่ากินเนาะ น้องอินมากเรื่องนั้นน่ะ
จานเบลเลอร์พี่บอกแล้วที่นี่เขาแน่นแล้วก็อร่อย
เออ ถูกกับไม่แพง
อืมลอนดอนแพงกว่าไหม
เออใช่
อันนี้เป็นข้าวผัดกิมจินะคะท่านผู้ชมค่ะ
พี่ลองคิดดูดิเป็นพี่พี่จะพี่
คุณผู้ชมค่ะ ดูนี่นะคะ ซอสเกาหลี บีบลงไปจ้า บีบลงไปจ้า
สอนทำสุดฤทธิ์
เผ็ดเผ็ดเลย แซ่บๆอีหลีเลยจ้า
ยั่วๆจ้า
ยั่วๆจ้า ยั่วๆจ้า นี่ข้าวแบบว่าข้าวเกาหลี แล้วก็ผัดกับกิมจิ อืม
อืมอร่อย
ไก่ใช่ไหมอร่อยไหม
อร่อยอืมอร่อยอร่อย
เดี๋ยวชิม นี่เดี๋ยวเรามาดูกันอร่อยไหม อืม เฮ้ย อร่อย
อร่อย
ใช้ได้เลยเพื่อนผู้ชม
พี่แชมกินนี่ร้อน
เอาเลยน้องจอง พี่ไม่ใช่สายฮอตสโตน
ๆอ๋อเหรอ
อืม อืม คุณผู้ชมค่ะ นี่นี่นี่อร่อยมาก วันนี้คือแบบว่าฟินมากนะคะ ใช่ไหมน้องโจ
ใช่อร่อย
อืม
นับถือเลย
อ่ะ คนเราถ้ามัน ถ้ามันมีเหตุการณ์บังคับเราก็ต้องทำสิ
เข้าใจขอผักหน่อยเถอะ
ดูสิคะ น้องโจรู้สึกยังไงวันนี้อร่อยไหม
อร่อยแบบจุกมาก
แน่นมาก ร้านนี้คือผ่านไหมจ๊ะ ดูสิคะสรุปไหวไหมเนี่ยสองคนเรานี่บอกว่า อื้อหือ
เรากินกันเยอะเนาะ
แน่นสุดๆเรากินกันเยอะ เรากินกันวัวตายควายล้มเลยอ่ะ นึกว่าเลี้ยงกันส่งกันทั้งหมู่บ้าน
เออจริงๆว่าเราสั่งข้าวจานเดียวแล้วมาแบ่งดูกัน้เนาะ
โอ จริงๆ แล้วแบบว่าเหมือนเลี้ยงส่งหมู่บ้านเลยอ่ะ
อืมเยอะมาก
ล้มวัวล้มควายเลยค่ะ กินที ดูนี่กินกิมจิ
เสียดายของไง
เออ
น้องเห็นอย่างเงี้ยน้องไม่ชอบให้เหลือ
โอ้ยอย่าไปคิดเสียดายเวลามันอ้วนมามันยิ่งกว่านี้อีกไหมอ่ะ
ไม่เราต้องนึกถึงคนที่เขาไม่มีสิพี่
อืม น้องเข้าใจว่าคนไม่มีเราก็ต้องคิดถึงแต่ณ moment นี้
<laughs>
ณ moment นี้เราจะไปคิดถึงทุกๆคนบนโลกใบนี้ไม่ได้นะคะ
ไม่แต่น้องคิดอย่างนี้จริงๆนะเวลามันเหลือน้องจะคิดถึงคนที่แบบไม่มีอ่ะ
ใช่แต่ว่าแต่ว่าเราจะไปคิดถึงทุกๆคนบนโลกใบนี้ไม่ได้ เพราะว่าถ้าน้องฝืนกินน้องก็อ้วนจ้ะ
<laughs> ไม่แต่นี้กินมื้อเดียวของวันแล้วนะไม่กินแล้วนะ
เออ ถ้าน้องไปคิดถึงทุกๆคนเนี่ย น้องก็จะเป็นเบาหวานความดันหัวใจ แล้วถึงเวลานั้นใครเขาจะมาคิดถึงเรา <laughs> ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องคิดถึงใคร กินไม่หมดก็พักค่ะ พักก่อนกินไม่หมด
โหจุกมาก
แน่นเนาะ
แต่แปลกเนาะต่อของหวานได้
อย่าพักไหมตอนนี้
หมายถึงว่าหมายถึงว่าแบบ
เดี๋ยวเราไปเดินก่อน
แปลก
เดี๋ยวเราต้องไปเดินก่อน
รู้รู้แต่หมายถึงแปลกเนาะร่างกายมันแบบอย่างเงี้ยโจอะกินของหวานได้นะแต่ของคาวคือไม่ไหวแล้วอะ
สิ่งที่เหลือคือของคาว นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้เหมือนน้ำจิ้มจ่อยใช่ไหม
อันนี้อร่อยนะ เออน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่ว
อันนี้น้องโจเหมือนน้ำจิ้มแจ่วมาก
พี่ไม่ได้กินเลยเหรอ อร่อยอร่อย
แต่พี่ไม่ใช่สายแบบว่าสายน้ำจิ้มแจ่วไง กลับไปเมืองไทยจะกินน้ำจิ้มแจ่วไหมคะ
อยากกินส้มตำปูปลาร้าก่อนเลยค่ะสิ่งแรก
นั้นเราเรียกบิดมาเก็บแต่พี่เลี้ยงน้องโจเลี้ยงส่งท้าย
อุ้ย
เลี้ยงส่งท้ายน้อง
โอ้โห ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
จ้า เรียกเขามาเก็บตังค์ดีกว่า
Bill please uh, excuse me Bill Bill please
แน่นมาก อิ่มมาก อิ่มมาก คือสุดๆนะคะ คือตอนนี้ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าค่าเสียหายเท่าไหร่ท่านผู้ชมวันนี้เนี่ย คือจริงๆแล้วอาหารเยอะมากเนาะ
อันนี้ไม่ได้มากินไม่ได้มากินกี่ปีแล้วคะเนี่ยร้านเนี้ย
เยอะแน่นมาก อ๋อ ตั้งแต่เลิกกับผัวเก่าก็คือแบบว่าไม่ได้มาเลย เพราะว่ามันคือความทรงเอ้ยมามามาเคยมาถ่ายคลิปอยู่ในลูกคุณหนู ยู เค แต่ก็คือไม่ได้มานั่งกินอะไร เพราะมันคือความทรงจำที่โหดร้าย กับความ ความเอ่อความหลังครั้งเก่านะคะ ที่นั่งกับผัวคนเก่า แต่วันนี้พาน้องมากินก็เลยเออโอเค นะ ชีวิตนะคะ มันก็ต้องก้าวต่อไปนะคะ สู้ต่อไปทาเคชิค่ะ ถ้าสู้ไม่ไหวก็อร่อยมาก
จริงเหรอ
จริงค่ะ รู้สึกว่าร้านร้านหลาย ๆ ร้านยังไม่เปิด อุ้ยบอนมาเช่เจ๊งไปแล้วจ้า
อะไรอ่ะตลาด
ร้านเสื้อผ้าจ้า เจ๊งไปแล้วอุ้ยทำไมเดี๋ยวนี้รู้สึกว่ามันเจ๊งไปหมดเลยอะไร
อ่ะก็อย่างว่ามันเจอโควิดไม่ใครจะเที่ยว
อันนี้อะไรเขา Korean Art Center ยู เค Charity Shop เหรอ หรือว่ามันเป็นอะไร มันดูเวิ้งว้าง
โลกผีมากอ่ะ
โอ้ยมันดูเวิ้งว้างยังไงไม่รู้อ่ะ
เออเนาะ
ผีมาก มันจะมีของมากกว่านี้นะปกติแต่ว่ามันดู มันดูเหมือนมันไม่มีอะไรเลยพาน้องมาวันนี้เนี่ย
เออ ไม่โอเคแล้วมาเปิดหูเปิดตา
เพราะว่าปกติอ่ะ พี่รู้ว่ามันมีร้าน
อ่ะ นี่อะไรก็ปิดยังไม่เปิดเหรอเนี่ย
โอ้ยทำไมมันไม่เปิดอ่ะนะเราข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่า
ค่ะ
จริง ๆ แล้วร้านเนี้ย มันจะขายพวก ของ เนี่ยร้านร้านเนี้ย พี่ชอบร้านเนี้ยวินเฉิงวินเฉิงอะไรหรอ
ชนมแต่น้องไม่อยากกินชาน้องอยากกินผลไม้
หรอ มันร่วมโครงการป่ะ เดี๋ยวเราลองเดินดู
อ๋อเอาไปไปเฮ้ยนี่ก็ปิดเหรอ
ถ้ามันเจอ โอ้ big discount ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ก็ไปปิด
Look at red dot ไหนดูซิมันปิดเหรอ
ก็ไม่มีคนน่ะพี่ไปก็ต้องเปิด
อ๋อนี่โคโรนาไวรัส
เออเขาไม่ปิดเลยว่ะเอ้ยเขาไม่เปิดเลยเนาะร้าน ของเยอะ
We are sorry but we are not accept donation just yet.
อะ